ครับผม ตรงนี้คือแปลงของดอกบัวขาวบูชาพระนะครับผม บัวฉัตรขาว ตรงนี้มันจะแน่นเกินไป ผมก็เลยต้องมีการหาวิธีนะครับ เพื่อลดความหนาแน่นของบัวนะครับ เพราะถ้าบัวมันแน่นเกินไปแล้ว บัวจะบ่ให้ดอกเท่าที่ควรนะครับ ผลผลิตจะน้อยนะ ก็เลยต้องมีการ เอ่อ เอิ้นหยังก่อน การทำไถ อาจจะมีการไถ อาจจะมีการตัดให้มัน ให้มันขึ้นใหม่นะครับผม แต่ผมก็ ไอ้ตัวนี้ปกติยามหนาวบัวมันก็สิยุบอยู่แล้วนะ ผมก็เลย ไอ้ เอาเข้าไปมาให้บาดนี้ก็มาเฮ็ด มา เอิ้นหยังก็มา มาคลุมไว้ให้ ให้ข้าวมันงอกนะครับผม ให้ข้าวมันงอกไปจัก อ่า หอก งอกมาจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ ก็มาหว่านครับ หว่านตอนมันยังมีน้ำอยู่เดะครับผม หว่าน พอหว่านข้าวแล้วก็แช่ไว้จักคืนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ เอา เอา เอาน้ำออกเลยนะครับผม เพื่อให้ ให้ข้าวมันตั้งตัวได้ขึ้นมาแล้วค่อยเอาน้ำใส่ใหม่นะครับผม อันนี้บ่ไถเดะครับผม ข้าวนี่บ่ได้ไถเลย เพราะว่าปกตินาบัวมันก็ล่มอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นบ่ได้ไถเลย หญ้าก็สิบ่ค่อยมีนะ เพราะว่าปกติมันก็สิ อั่น ต้นบัวมันก็สิคลุมไปหมด ก็ไปหมดนะครับผม เออ ยังมี ก็ยังมี นี่ครับ มีบัว ต้นบัวแทรกขึ้นมาแหน่จักหน่อยอยู่ครับผม แต่ว่าจักหน่อยข้าวก็สิคลุมหมดแล้วครับผม อันนี้เป็นข้าวกขสิบห้านะครับผม ข้าวกขสิบห้าหอมมะลิ ลองมาหว่านเบิ่งครับ หว่าน หว่านตั้งแต่กลางเดือนธันวาพู้นครับ แต่ว่ามันเจออากาศหนาวแล้วมัน มันละงัน มันละเหลือง มันละบ่อันนี้ปานใดครับนี่ เราก็หว่านปุ๋ยใส่ลงไปหว่างสองสามมื้อหว่างหั้นก็สิเขียวขึ้นมาแหน่ กับช่วงนี้วันที่ใด วันที่สิบเจ็ดมันก็สิบเจ็ดมกรานะ หกสี่ มันก็เริ่มอากาศเริ่มจะอุ่นขึ้นมาแหน่แล้ว แต่ว่าเขาว่าวันที่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด เอ้ย ไว้มื้อนี้สิบเจ็ดเนาะ ก็สิประมาณวันที่ยี่สิบนี่อากาศก็สิหนาวมาอีกรอบหนึ่ง เออ อากาศหนาวก็สิมารอบหนึ่ง บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเด้อ ก็สิเหลืองอีกบ่จักแหล้ว ก็ลองเบิ่งครับว่าปกตินี่เขาว่าข้าวกขสิบห้ามันเป็นข้าวไวแสงนะ เออ มันต้องอาศัยช่วงความ ความยาวของมื้อสั้น กลาง อั่น กลางคืนยาว กลาง กลางวันสั้นนี่ อั่น ข้าวกขสิบห้านี่มันจั่งสิให้ อั่น ออกรวงนะครับผม คันซั้นมันสิบ่ออกรวง แต่ว่าที่ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าพยายามหว่านแต่ต้น ต้น ต้นเดือน อั่น ธันวานะครับ ฟ้าว ฟ้าวหว่านเพื่อให้ลองเบิ่งนะครับนี่ ตอนแรกเพิ่น ตอน ตอนแรกเพิ่นก็สิให้ อั่น อั่น อิหยังก็เฮ็ดจัก สองไร่สามไร่พู้นแหล้ว แต่ผมว่าลองเบิ่งก่อนสิได้รู้ว่ามันสิไปมีปัญหาตรงไหน เกิดว่าเฮ็ดไปหลายหลายแล้วเกิดว่ามัน บ่บ่ออกฮวงหรือแบบว่าออกฮวงแล้วเม็ดลีบ อ่า มันสิบ่คุ้มค่ากับการสูบน้ำเดะครับ <laughs> บ่คุ้มค่าแรงค่าสูบน้ำเลยว่าซั้น เออ ลองเบิ่งก่อนจักปีหนึ่งจักไร่หนึ่ง เอ๊ย จักงานหนึ่ง อันตัวนี้งานหนึ่งนะครับ ตัวนี้งานหนึ่ง งานหนึ่ง แต่ว่าเรื่องปุ๋ยเรื่องหยังบ่ต้องห่วงเพราะว่าอยู่ในนี้มันเป็น อัน นาบัวนี่จัดเต็มอยู่แล้วใส่ปุ๋ย แทบทุกอาทิตย์นะครับผม ปุ๋ยบัวนี่หลงเหลือตกค้างอยู่ใน อ่า ตรงนี้หลายอยู่นะครับผม ลองเบิ่ง